ในปัจจุบันเมื่อก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ไม่เพียงแต่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนเพียงเท่านั้น แต่ในด้านการศึกษาก็ยังมีการนำมาประยุกต์ใช้โดยพลิกโฉมจากการสอนในรูปแบบ onsite ให้กลายเป็นรูปแบบออนไลน์ที่มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และผู้เรียนเองก็ยังสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายจากทุกที่ทุกเวลาผ่านอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าหรือ TCCT ได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาเพื่อก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล โดยมุ่งหวังที่จะนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นกลยุทธ์สำคัญในการขับเคลื่อนและยกระดับการทำงานทั้งภายในและภายนอกองค์กรให้มีความทันสมัย รวดเร็ว เป็นระบบ อีกทั้งจะช่วยส่งเสริมให้ทั้งบุคลากรของ TCCT และบุคคลภายนอกทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายการแข่งขันทางการค้าได้อย่างสะดวกและทั่วถึงมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการจัดทำระบบ e-learning ผ่านตัวกลางที่เป็นสื่อออนไลน์ ซึ่งสามารถช่วยลดข้อจำกัดด้านสถานที่และเวลาการเรียน โดยผู้สอนสามารถนำเสนอไอเดียการเรียนรู้ได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น รวมทั้งผู้เรียนสามารถเลือกเรียนเฉพาะเรื่องที่ตนเองสนใจได้ และผู้เรียนสามารถกลับมาเรียนซ้ำในเรื่องเดิมได้ทุกเมื่อตามที่ตนเองต้องการ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรภายในสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าและบุคคลภายนอก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจ สถาบันหรือสมาคมทางการค้า รวมถึงนักกฎหมาย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ให้มีความตระหนักรู้ และสามารถปฏิบัติตามกฎหมายการแข่งขันทางการค้าได้อย่างถูกต้อง เป็นอีกช่องทางที่ทำให้สามารถป้องกันการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม และเสริมสร้างความรู้ด้านการแข่งขันทางการค้า โดยเนื้อหาจะแบ่งเป็นหลักสูตรภายในและภายนอก รวมมีทั้งหมด เก้า หลักสูตร ยี่สิบ รายวิชา ตัวอย่างหลักสูตรสำหรับบุคลากร TCCT อาทิ หลักสูตรพนักงานใหม่ หลักสูตรเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะในการทำงานขั้นพื้นฐาน หลักสูตรเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะในการทำงานขั้นกลาง หลักสูตรเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะในการทำงานขั้นสูง หลักสูตรเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นสำหรับการแข่งขันทางการค้า หลักสูตรกฎหมายเบื้องต้น หลักสูตรเจาะลึกกฎหมายการแข่งขันทางการค้า และหลักสูตรการรวบรวมพยานหลักฐานเป็นต้น และหลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอกทุกภาคส่วนได้แก่ หลักสูตรกฎหมายการแข่งขันทางการค้าพื้นฐานที่ประกอบไปด้วยสามรายวิชาหลักคือ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายการแข่งขันทางการค้า สอง หลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานของกฎหมายการแข่งขันทางการค้า และ สาม คำศัพท์เศรษฐศาสตร์องค์การอุตสาหกรรม และกฎหมายการแข่งขันทางการค้า โดย TCCT มีเป้าหมายที่จะพัฒนาหลักสูตรให้มีความเข้มข้นขึ้นในระยะต่อไป การเรียนรู้ผ่านระบบ e-learning ถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งใหม่ ซึ่งผู้เรียนเองจะได้รับทั้งความรู้ ความบันเทิงจากสื่อต่างๆ ที่นำมาประกอบการเรียน เช่น สื่อมัลติมีเดีย เสียง ภาพกราฟิก ที่จะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้เรียนที่ได้ศึกษาจนจบหลักสูตรจะได้รับประกาศนียบัตรจากหลักสูตรนั้นๆ เพื่อเป็นเครื่องหมายการันตีด้วยว่า ผู้เรียนมีความเข้าใจในกฎหมายการแข่งขันทางการค้าพื้นฐาน และความรู้ในด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สามารถนำความรู้นั้นไปใช้ในการทำงานได้จริง พร้อมปรับใช้ในองค์กรหรือในชีวิตประจำวันได้ สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า สร้างมาตรฐานการกำกับดูแลการแข่งขันทางการค้าที่มีธรรมาภิบาล โดยการปฏิบัติอย่างมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ ในการกำกับดูแลการแข่งขัน เพื่อสร้างวัฒนธรรมการแข่งขันทางการค้าที่เสรีและเป็นธรรม